เมื่อนี้นะครับพามาอัปเดตต้นมันสำปะหลังนะครับ หลังจากที่ปลูกไปแล้วก็วันที่ สิบหก แล้วก็ สิบเจ็ด ตอนเช้าๆนะครับ อายุมันตอนนี้ก็อยู่ที่ สิบ วันนะครับนะเอาความเปลี่ยนแปลงอะไรล่ะกะสิเอาความรู้มาฝากพี่น้อง เอฟ ซี เช่นเคย สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ สวัสดีสุขุมสุขคนครับ พบพ้อกันในช่วงบรรยากาศยามแลงๆที่สวนมันสำปะหลังบ้านสวนนะครับ นะเอาความรู้มาฝากพี่น้อง เอฟ ซี เช่นเคยนะครับ ตอนนี้มันสำปะหลังกับอายุสิบมือแล้วครับ นะเออก็มีความเปลี่ยนแปลงกะ เป็นการเริ่มต้นที่ดีนะครับ ผมก็ได้ทำการเดินสำรวจไปแล้ว นะกะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับในเรื่องของการแตกตาแตกใบออกมาแบบนี้ครับ นี่ นะเขาแตกตาแตกใบออกมาแบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับที่ผมจะเตรียมนะครับนั่นก็คือการฉีดพ่นปุ๋ยทางใบ นะครับนั่นก็คือน้ำหมักจุลินทรีย์นะครับที่จะเอามาใส่ในแปลงมันสำปะหลังซึ่งนะครับต้องบอกได้นี่นะครับนะขออนุญาตเท้าความจักหน่อย นะคือผมได้ใช้จุลินทรีย์ที่มีชีวิตนะครับนั่นก็คืออ่าเชื้อ อ่า พี จี พี อาร์ สาม นะผสมคลุกเคล้ากับปุ๋ยเคมีนะครับในอัตรา อ่าหนึ่งกิโลต่อปุ๋ยเคมีห้าสิบกิโล นะ พี จี พี อาร์ สาม หนึ่งกิโลนะปุ๋ยเคมีห้าสิบกิโลหรือว่าหนึ่งกระสอบต่อพื้นที่สองไร่นะครับนะหลังจากนั้นนะครับผมกสิมาใส่อ่าอีกตัวหนึ่งนั่นก็คือ นะเชื้อรา เขาเรียกว่าไมโครไรซานะครับที่จะช่วยในเรื่องของการ นะ ไปนำพาธาตุอาหารที่ถูก ตรึงอยู่ในดินครับเอามาใส่นะครับเปลี่ยนรูปให้เพื่อสามารถนำมาใช้ได้ก็นะเชื้อราก็จะไปเอาธาตุอาหารหนักเออหรือว่าโลหะหนักหรือว่าธาตุอาหารที่ปลดปล่อยยากๆหรือว่าถูกตึงอย่างเช่นฟอสฟอรัสเนี่ย นะไปนำมา เก็บไว้แล้วก็เอามาให้พืชได้ใช้นะครับซึ่งตัวนี้นะครับเขาก็จะอาศัยรากพืชนะครับเป็นการ อ่า อ่าเขาเรียกว่า อยู่กับรากพืชต้นพืชก็จะหาอาหารมาให้ส่วนหนึ่งนะครับอาหารที่ว่านั้นก็คือพวกแป้งพวกน้ำตาลพวกไขมันพวกนี้นะครับที่อ่ามันมีส่วนหนึ่งนะครับตกไปอยู่ที่รากพืชนะครับเชื้อราพวกนี้ก็จะอาศัยพวกนี้เป็นอาหารในการเลี้ยง นะครับเป็นการปล่อยธาตุอาหารให้กับต้นพืชนะครับ เกื้อกูลกันอาศัยซึ่งกันและกันประมาณนี้นะครับแล้วก็ในเรื่องของขั้นตอนการฉีดพ่นปุ๋ยทางใบนะครับผมก็จะใส่น้ำหมักจุลินทรีย์นะครับน้ำหมักจุลินทรีย์ที่ว่านั่นคืออย่างนะนั่นก็คืออ่า พี่น้องน่าจะเคยเห็นครับนะอ่าผมเอ่ยได้บ่บ่แน่ใจคือกันว่าเอ่ยได้หรือเปล่านะเป็นของอาจารย์ท่านหนึ่งนะเพิ่นอ่าเดี๋ยวส่วนผสมผมจะบอกเลยว่ามันจะมี โบกาชิ นะปุ๋ยโบกาชิแห้งแล้วก็น้ำหมัก อี เอ็ม เอามาหมักร่วมกับปุ๋ยอ่าเกล็ดนะครับสิบ อ่ายี่สิบห้า ห้าห้า แล้วก็มีเกลือผสมมี อ่าประมาณนี้นะครับมีกากน้ำตาลด้วยนะประมาณนี้แล้วก็ไปหมักหมักก็ประมาณเจ็ดวันนะครับพอได้ที่แล้วพอเป็นเรียบร้อยแล้วก็เอามาฉีดพ่นตัวนี้นะครับปัจจัยสำคัญเลยในเรื่องของการฉีดพ่นปุ๋ยทางใบซึ่ง ผมได้ลองมาแล้ว ได้ผลครับในเรื่องของการ อ่า ใบตั้งชันอันนี้ผมเห็นความเป็นแปลเลยว่าใบตั้งชันแล้วก็มี พี่น้องอยู่ในพื้นที่ใกล้ผมเนาะ นะผู้เพิ่นใส่ตัวนี้ นะครับผู้เพิ่นใส่ตัวนี้แล้วได้ผล นะได้ผลในเรื่องของการ ใบเขียวใบงามใบตั้งชัน เออทนแรงได้ดีอีกผมก็เลยจะเอาเอาตัวนี้มาใช้ นะเป็นการ อ่าส่งเสริมในเรื่องของการให้พืชนะครับได้รับธาตุอาหารจากทางใบ นะครับเขาถามว่า ถ้าเราเอาจุลินทรีย์พวกนี้มาใช้เนี่ยที่มีส่วนผสมของ อ่าน้ำหมัก อี เอ็ม อ่าส่วนผสมของ อี เอ็ม แล้วก็ ทั้ง อี เอ็ม แห้งด้วยหรือว่าโบกาชิเอามาหมักแล้วก็ปุ๋ย เกรดยี่สิบห้า ห้าห้าเอามาหมัก นะถามว่ามันเกื้อกูลกันไหมกับถ้าผมจะใช้ร่วมกับ พี จี วี อาร์ สาม ได้ครับ ใช้ร่วมกันได้ นะหน้าที่เขาจะไม่เหมือนกันถ้าเขาเอาจุลินทรีย์พวกนี้มาใส่นะครับเอาน้ำหมักที่ผมว่านี่มาใส่เนี่ย เขาจะมาอาศัยอยู่กับต้นพืช ใบเขาจะสั้นทีรีเขาสิสู่แดดได้ ถ้าเกิดว่าเขาบ่ใส่ใบเขาสิอ่อน สู่แดดบ่ได้ยามเป็นสีห่อนสีพลิ้วลง นะเหมือนต้นพืชที่ขาดน้ำถ้าเอาตัวนี้มาใช้จะช่วยในเรื่องของการทนแรงได้ดีบ่แม่นว่าพืชบ่ต้องการน้ำเด้อต้องการอยู่เด้อ นะเออหลังจากนี้ผมก็สินะรอให้ต้นพืชแข็งแรงขึ้นมากว่านี้ก่อนนะครับเพราะว่าฝนมันตก อ่าฝนมันตกอ่าพอตกสูงดินมันก็ดินจะแข็ง ผมก็ต้องทำกิจกรรมบนหน้าดิน ทำให้เขาอ่อน เห็นได้ไหน ถากหญ้าครับบ่มีอย่างไร <laughs> นะถากหญ้าเออ เออถากหญ้านะครับอีกกาประมาณจากสามสี่มือนี่แหละพี่น้องผมก็สิมาฉีดปุ๋ยทางใบ นะรู้สึกว่าต้นพืชน่าจะ นี่ครับไนโตรเจนบ่เพียงพอแค่ใดเออแรกเราอาจจะ เออเห็นแบบนี้มันก็อยากจะฉีดพ่นปุ๋ยทางใบเออเป็นพี่น้องพี่น้องอยากฉีดวะ <laughs> เอาพูดคุยเกี่ยวกับมันสำปะหลังครับบัดเนี่ย ดาบคือ นะหลายต่อหลายคนถามเขามาหลายเลยว่า เออคอยสิฉีดปุ๋ยทางใบนี่คอยอยากให้ต้นพืชเขียวต้นพืชงาม นะอยากให้เขาสังเคราะห์แสงดีอยากให้ทรงพุ่มขึ้นได้ไวแตกใบได้ไวอยากให้เจริญเติบโตดีมันว่าใส่ตัวได้ดีถ้าเป็นช่วงแรกนะครับอายุไม่ถึงหนึ่งเดือน หรือว่า ในช่วงอายุยังไม่ถึงสองเดือนอ่านะครับแนะนำว่าให้เอา สูตรที่มีไนโตรเจน เออสูตรที่มีไนโตรเจนนี่หมายถึงว่านะไม่ใช่ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยเคมีที่เป็นยูเรีย สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ เอามาละลายน้ำก็อันนี้ก็ได้แต่อันนี้มันจะได้แค่อย่างเดียว หรือบางคนมิกเนี่ยเอาไปผสมกับน้ำหมักชีวภาพ เออเอาไปผสมกับ น้ำหมักสูตรต่างๆนะเออหรือว่าบางคนไปผสมกับปุ๋ยธาตุรองธาตุเสริม เอาให้หลายตัว เอาให้พืชนำไปใส่ได้พร้อมๆกัน นะเวลาเขาฉีดพ่นทีเดียวเอาแบบคุ้มๆไปเลยเพิ่นว่าได้คือกัน นะถ้าว่าเป็นน้ำหมักชีวภาพพวกธาตุอ่ารองนี่จะเยอะมากๆอย่างเช่นแมกนีเซียมพวกแคลเซียมพวกเนี้ยอันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับว่า นะเราเอาน้ำหมักอะไรมาฉีดพ่น เออถ้าว่าเป็นน้ำหมักพวกปลาน้ำหมักหอยเชอรี่พวกนี้จะมีแคลเซียมหลายมีโพแทสเซียมหลายแล้วก็มี พวกเหล็กแมงกานีสอะไรพวกนี้ปนมาด้วย อืมถ้าได้เรื่องของการได้ธาตุโพแทสเซียมก็จะเป็นน้ำหมักอ่าผลไม้เออน้ำหมักผลไม้ลัก เออน้ำหมักปลาพวกนี้น้ำหมักหอยเชอรี่พวกนี้ได้ แนะนำใช้กับมันสำปะหลังได้ถามว่าตัวอื่นที่ผมไม่ได้ก้าวได้ใส่ได้บ่ใช้ได้เหมือนกัน ใส่ได้คือกัน นะครับทีนี้ ย่ามใดเสียได้เนี่ย คำถามหยอดเห็นเลยนะเสียย่ามแรงเสียย่ามเศร้าครับยามแรงก็อย่าให้มีลมเด้อ เอออย่าให้มีฝนเด้อเออหลังฝนตกฉีดได้นะแต่ว่าก่อนฝนสิตกอย่ามาฉีดเด็ดขาดนะช่วงย่ามเช้ามีหมอกนี่จะดีมากๆเป็นนั่น นะเอา เออบรรยากาศช่วงยามแลงอยู่ คำบ่ได้ครับยุ่งสิกัด อ่าผู้ใดเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์นะครับอ่าผู้ใดมีความคิดเห็นดีๆนะครับอยากจะแชร์แบ่งปันพี่น้อง นะคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยอย่าลืมกดติดตามนะกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ